เปิดโปง วงการตำรวจ ความจริงหรือเพียงเกมการเมือง ในยุคที่ข้อมูลกระจายไปทุกมุมการเรียกร้องความโปร่งใสในวงการตำรวจกลับกลายเป็นประเด็นสูงสุดหลังจากที่นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมออกมาเรียกร้องให้สำรวจข้อมูลการทุจริตภายในองค์กรตำรวจแต่ที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผบ.ตำรวจที่ไม่ได้ปวดใจแต่เปิดโอกาสให้ตรวจสอบข้อมูลอย่างเต็มที่ทำให้ถามว่าที่จริงแล้วนี่คือการเปิดโปงหรือเพียงเกมการเมืองเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แต่ที่นี่คือจุดที่คนใกล้จะพลาดผบ.ตำรวจไม่ได้หลีกเลี่ยงประเด็นแต่ยืนยันว่าข้อมูลที่ส่งมาให้ตรวจสอบไม่ใช่ยุคของตนและการแต่งตั้งผู้บัญชาการไม่ได้มุ่งเน้นไปที่เพื่อนรุ่นแต่พึงพิจารณาจากประสบการณ์ความสามารถและอายุการปฏิบัติงานซึ่งเป็นกระบวนการที่ผ่านการตรวจสอบอย่างเคร่งครัดจากคณะกรรมการทั้งภายในและนอกองค์กร และนี่คือสิ่งที่ทำให้คนเกิดคำถามทำไมถึงมีการเรียกร้องให้ปิดเว็บพนันออนไลน์ที่มีบุคคลสำคัญเกี่ยวข้องผบ.ตำรวจตอบโดยชัดเจนว่าได้สั่งเร่งดำเนินการตามขั้นตอนโดยเฉพาะการปิด URL เว็บพนันออนไลน์และยืนยันว่าหากพบผู้เกี่ยวข้องจะดำเนินการเอาผิดทันทีแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงต้องรอจนกระทั่งมีการเรียกร้อง คำถามที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือทำไมถึงมีการมองว่าผบ.ตำรวจแต่งตั้งเพื่อนรุ่นไปยึดทำเลทองผบ.ตำรวจอธิบายว่าการแต่งตั้งเป็นไปตามกฎหมายและขั้นตอนที่กำหนดไม่ใช่การให้ประโยชน์แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่หากพบว่ามีการทำผิดผู้บัญชาการที่เกี่ยวข้องต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ สุดท้ายนี่คือประเด็นที่ทุกคนควรคำนึงถึงการเรียกร้องความโปร่งใสในวงการตำรวจไม่ใช่เรื่องที่ควรถูกมองเป็นการโจมตีแต่ควรถูกมองเป็นการพัฒนาผบ.ตำรวจยืนยันว่าพร้อมรับฟังคำติเตียนและข้อมูลใดๆที่ช่วยพัฒนาองค์กรแต่ที่สำคัญคือทุกฝ่ายต้องมีจิตสำนึกในการทำงานอย่างโปร่งใสและมีความรับผิดชอบต่อสังคม คำถามสำหรับทุกคนคุณคิดว่าการเรียกร้องความโปร่งใสในวงการตำรวจนี้เป็นเพียงเกมการเมืองหรือเป็นการพัฒนาที่แท้จริงมาแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์เถอะ